สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสะบัดช้อน
สะบัดช้อนสะบัดช้อนจานร้อนต้องชิม
ต้มผัดแกงทอดยำหนึ่ง
ทุกอย่างอย่างละหนึ่งเอามาเลยค่ะคุณพี่
ดี
จะไฮโซหรือห้วยนี่ก็ต้องไปสะบัดช้อน
สะบัดช้อน
สะบัดช้อนจ้ะ
วันนี้นะคะเราจะมากินร้านยำแกที่ใกล้ห้างมากที่สุด
นั่นก็คือร้านพริกเขียวพริกแดงแต่ฉันอยากรู้ว่าใกล้ขนาดไหน
อยากรู้ใช่ไหมหมุนฝั่งนี้
ใกล้มากใกล้มากจริงๆอ่ะเดินกลับมาร้านยำก่อน
อ้าวถึงร้านยำแล้ว
ไปห้างหน่อย ไปหิวแล้ว
หิวกลับมา
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านพริกเขียวพริกแดงนะคะร้านนี้พ่อค้าแซ่บมากเป็นทั้งดารานักแสดง
นักแสดง
เป็นนายแบบ
นายแบบด้วยเหรอ
เป็นพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์อีกเหรอ
แต่ตอนนี้มาเป็นพ่อค้าแซ่บ
พ่อค้าร้านยำ
อยากรู้เหมือนกันว่ายำกับพ่อค้าเนี่ยอะไรจะแซ่บกว่ากันแล้วเหมือนพี่น้องกันเลยอะ
ที่สุดอยู่แล้ว
คือคิดอะไรอย่างเงี้ยคิดตรงกันตลอด แต่ว่าวันนี้เราจะหลอกให้อาม่ากินปลาร้าครั้งแรกเดี๋ยวเราจะไม่บอกนางว่ามีปลาร้าไว้คืออาม่าถ้ามีปลาร้านางจะแอบบอกว่า
เขาบอกว่าเหม็นตลอด
เดี๋ยวมาดูกันว่าอาม่าจะรู้ไหม
ไปครับ
นัดมาแล้วหิวแล้ว
นี่แล้ว
อาม่าตอนนี้อยู่ที่ร้านอะไรคะ
พริกเขียวพริกแดง
โอเค
เก่งมาก
ชอบกินยำไหม
ชอบ
มา อาม่าร้านนี้นะพ่อค้าหล่อมาก
เมนูครับ
มาแล้ว
อาม่าหล่อไหม
หล่อ
หล่อแต่จีนว่าอะไร
เสียวเซง
เสียจริงมากเลยอ่ะ
เสียวเซง
อาม่ายำกับพ่อค้ากินอะไรดี
อะไรที่อร่อยหอยแครงก็อร่อย
ยำกับผู้ชายเนี่ยจะกินอะไรดี
ก็ต้องกินอาหารดี
อาม่าต้องกินผู้ชายสิ
ไม่เอาอ่ะม่าแก่แล้ว
งั้นให้ใครกิน
ให้นัท
ตอนนี้เราอยู่กับพี่แทนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แทนเป็นพี่ชายสุดหล่อสุดแซ่บของนัทเอง ซึ่งตอนนี้แกมาเปิดร้านยำ
ใช่แล้ว
ทำไมอยู่มาเปิดร้านยำพี่แทน
ชอบทำอาหารฮะ แล้วก็ชอบสะสมเมนูเด็ดๆพอถึงเวลาเราเปิดร้านอาหารเราก็จะมีแต่เมนูเด็ด
วันนี้มีอะไรมาแนะนำบ้างไหมคะ
ๆนี่เลยปูดอง กุ้งดอง ยำแซ่บทุกเมนูนะครับ หอยแครงที่นี่เด็ดมากนะครับ หอยแครงเรามาจากสุราษฎร์หอยแครงบ้านเลือดสดๆเลยฮะ
โอ้โห โอเคงั้นเดี๋ยวเอาที่พี่แทนพูดอะเอามาทุกอย่างอย่างละหนึ่งเลย
โอเคอาม่ากินเผ็ดไหมครับ
กินเผ็ดค่ะ
กินเผ็ดแล้วครับ แล้วใส่ปลาร้าไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่เหรอ
อ๋อไม่ใส่ปลาร้า
แล้วทำไมลืมไม่กินปลาร้า
กินไม่เป็น
มันอร่อยนะ
ไม่เอา
ลองไหม
ไม่ลอง
ลองนิดนึง
ปลาร้าที่นี่ขึ้นชื่อมากเลยนะอาม่ามาต้องมากินปลาร้าที่นี่นะครับ
ปลาร้าเหม็นกินไม่ได้เหม็น
เสิร์ฟจานแรกค่ะ ก็คือเสิร์ฟหน้าตาเหมือนกันเลย ใส่ปลาร้าทั้งสองอัน
โอเค
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าอาม่าจะแยกออกไหม
เอาอาม่ากินปลาร้าไม่ได้
หนูว่านางกินได้แต่แค่นางแบบแอบไม่ยอมกิน
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ทำให้สองจานหน้าตาเหมือนกัน
แต่อาจจะสีต่างกันนิดหน่อยแต่ใส่ปลาร้าทั้งคู่
โอเคโอเค
นึกออกปะ
ได้
แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าอาม่าจะรู้ไหม
โอเคได้ครับได้ครับ มาเลยครับยำกุ้งสดไข่แดงเค็มนะครับจานหนึ่งปลาร้าอีกจานหนึ่งไม่ปลาร้านะฮะ
โอ้
กุ้งตัวใหญ่จัง
กุ้งตัวใหญ่มากตั้งแต่ไปทานร้านยำมาไม่เคยเจอร้านไหน
ไม่ขอจิ้มให้ดูก่อนได้ไหม
ใหญ่มาก
อันนี้ไม่ปลาร้าอันนี้ปลาร้า
อาม่าดูยังไง
ดูสีมัน
ถ้ามีปลาร้ามันจะเป็นยังไง
สีมันจะข้นหน่อยเนี่ย
ลองชิมปลาร้าหน่อยไหม
ไม่มีกลิ่นเลยเนาะหอมดี
เอาแบบไม่ปลาร้าชอบแบบไหน
นี่อร่อย
อร่อยกว่ายังไงมากไหนเล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้ไม่มีปลาร้าไงอันนี้มีปลาร้า
ใส่ปลาร้าทั้งสองใส่ปลาร้าทั้งสองนี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าอาม่าจะแยกออกไหม
อันนี้ไม่มีปลาร้าไงอันนี้มีปลาร้า
โก้มึงแพ้กุ้ง
กินได้ไม่เป็นไร
ก็แพ้กุ้งไม่ใช่เหรอ
กินได้มากกุ้งใหญ่กินต้องกินแล้ว
เหมือนกันเลยปลาร้ากับไม่ปลาร้ากินแล้วมันคล้ายๆกัน
สรุปกินได้ไหม
ได้อันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยแต่อันนี้มันกลิ่นปลาร้าหน่อยนึงแต่อันนี้ไม่มี
แล้วอันไหนอร่อยกว่ากัน
กินจานนี้
โอเค
งั้นเราจะเฉลยว่าทั้งสองจานมีปลาร้า
ว้าว ทำไมสีมันไม่เหมือนกัน
เลือกคิดไปยังไงว่าจานหนึ่งมีปลาร้าจานหนึ่งไม่มีปลาร้าแต่ว่าเตรียมกับอาแทนไทยไปแล้วว่าให้ใส่ปลาร้าทั้งสองจานแต่สรุปอร่อยไหม
อร่อย
กินได้ยัง
ได้แล้ว
แล้วตอนแรกมันปลาร้าไม่กินไม่กิน
ปลาร้าเหม็นกินไม่ได้เหม็นกินแล้วมันก็อร่อยเนาะ
จะบอกว่าหลายคนที่กังวลว่าปลาร้าจะเหม็นมากไหมทานไม่เป็นไหมที่เนี่ยเขาใช้ปลาร้าที่หอมมากขนาดอาม่าที่กินปลาร้าไม่เป็นก็ยัง
ไม่ใช่ปลาร้าไม่มีกลิ่นเลย
พี่แทนทำไมปลาร้าที่ร้านไม่เหม็นเลย
จะบอกว่าปลาร้าสูตรนี้นะครับคนกินปลาร้าไม่เป็นก็ทานได้เพราะว่าไม่มีกลิ่นคาวเลยครับแล้วก็สะอาดมากผ่านการต้มอย่างดีเลยครับสูตรนี้ใช้เวลาหา2 ปีเต็มครับ
ถ้าจะกินปลาร้าต้องมากินร้านไหน
ต้องมากินที่นี่
ชื่อร้านอะไร
ใช่เขียวแดง
เขียวแดง
อร่อยมาก
และนี่ก็คือ
กุ้งดองน้ำปลาค่ะ
กุ้งก็คือยังยืนหนึ่งเรื่อง
ความใหญ่
อ้ามอ้ามอ้ามเป็นไงคะ
อร่อยมาก
อุ้ยร้านนี้คือเมนูโปรดที่สุดของนั้นเลยก็คือปูดอง ดองเข้าเนื้อมาก น้ำดองมันคือเข้าไปในเนื้อมาก แล้วก็ไข่อะค่ะคือแน่นฟูมาก
ดีทำไมที่บอกเลยว่าน้ำที่ดองอ่ะ
มันเข้าไปในเนื้อปูจริงๆ
ทุกจุด ทุกจุด เผ็ดถึงเครื่องมาก
คอหมูย่างครับ
คอหมูย่างของโก้ แล้วเห็นเขาบอกว่าคอหมูย่างนี้เป็นเกรดเดียวกับที่เสิร์ฟในโรงแรม
ใช่ครับมันเป็นส่วนของคางหมูครับมันจะน้อยนะครับมันจะเป็นเหมือนแบบมันแทรกอยู่ในเนื้อนิดๆซึ่งอร่อยมาก
ส่วนนี้มันจะแพงกว่าส่วนที่มันเยอะๆและ
ใช่ครับ อันนี้คือสามชั้นทอดน้ำปลาครับ
เอามานี่เลยเอามานี่เลยจับจะนอนน้ำปลา
อุ้ย ของทอดของทอดคือที่สุด
มันหอมอะ
หอมเจียว
มีกลิ่นหอมใหม่ๆเกิดขึ้น
ไม่แต่ต้องบอกว่าหมูสามชั้นนะไม่แข็งหล่อน
หอมหมูย่าง หอมนุ่ม นุ่มมากเลย
แล้วอันไหนแข็งเนี่ยนางเคี้ยวไม่ได้นะเพราะว่าฟันจะไม่เหลือ
เลยไหม ฟัน
ยำวุ้นเส้นโบราณของน้องโก้
ชอบมาก
แล้วก็ยังคงใช้กุ้งไซส์กุ้งยักษ์
ไม่ใช่ว่าแค่เรามาถ่ายรายการแล้วถึงใช้กุ้งยักษ์นะเปล่าเขาบอกว่าเสิร์ฟทุกจานเป็นแบบนี้นะคะใครมาซื้อก็จะได้กุ้งไซส์นี้ตลอดยำอะไร
ยำหมูกรอบจ้า ยำหมูกรอบค่ะแม่
ไหน
กัดไว้กัดไว้
แกอยากแกล้งอาม่า ต้องบอกว่าหมูกรอบอะมันไม่เหนียวเลยนะแกอาม่าเลยเคี้ยวได้เพราะถ้าอายุมากขนาด80กว่ามาเคี้ยวหมูกรอบแข็งๆเหนียวๆก็คือร่วงหมด
และนี่คือหอยนางรมจากสุราษฎร์ปังมากใหญ่มาก
ครบเลย
แกใหญ่มากอ่ะ
อาปากให้กว้างกว่านี้
เอาอีก เอาอีก
ดูดมันเข้าไป
โอ้ โอ้ยสุดยอดต่อด้วยอันนี้อันนี้อันนี้
สดมาก
โอ้ยหอยแครงตัวใหญ่มากเลยค่ะนี่
ใหญ่จริง
อร่อยมาก
คือหอยแครงสดมากแกไม่เหม็นเลยหอยแครงเป็นเมนูปราบเซียนนะเพราะบางทีเราสั่งแล้วเราจะนอยเพราะอะไรวะหอยแครงตัวเล็กแต่เนี้ยคือไซส์ดีมาก
ใช่ เนื้อแบบว่าแน่น
แวะมาครั้งเดียวติดใจเลยนะคะ
โอ้
สรุปอาม่ากินปลาร้าเป็นยังคะ
เป็นแล้วค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ของร้านอะไรคะ
เขียวเขียวแดง
พริกเขียวพริกแดงอร่อยมากเดี๋ยวทุกคนได้มาทานพี่แทนร้านเปิดปิดเมื่อไหร่บ้างคะ
เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะครับตั้งแต่ 11:30 นถึง 4 ทุ่มครับ
มาไม่ทันคนเดียว
โห มาทางไหนได้บ้างคะ
MRT นะครับลงประตู 5 พหลโยธินนะฮะอยู่หน้ายูเนียนมอลล์เดินต่อมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ BTS ก็มาได้นะครับป้ายรถเมล์ก็ตรงหน้าซอย1เลยครับเพราะว่าของเราเนี่ยอยู่ตรงโครงการลาดพร้าววันอยู่ปากซอย1เลยเดินเข้ามานิดเดียวถึงเลยครับ
ค่ะ ราคาค่ะเริ่มต้นที่กี่บาท
80 บาทครับ
โอ้
กุ้งใหญ่ขนาดนี้หอยนางรมยักษ์หอยแครงสดสะอาด
คอหมูอย่างดี
เริ่มต้นที่
80 บาท
ยอมใจนะราคานี้ยังไงขอบคุณพี่แทนมากเลยนะคะ
อาม่าวันนี้เป็นยังไงบ้างร้านนี้
อร่อยมากค่ะ
เต็ม10คะแนนให้เท่าไหร่
ให้เป็นร้อยเลย
100เลย
ชอบอะไรที่สุด
ปลาร้า
อ้าวแล้วตอนแรกบอกว่าอะไร
ตอนแรกไม่กล้ากินอ่ะปลาร้าเหม็นกินไม่ได้เหม็นแต่มันไม่มี
วันนี้นะคะสะบัดช้อนก็ต้องขอตัวลาไปทานต่อก่อนถ้าใครอยากให้เราไปทานร้านไหนนะคะคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลย
พิมพ์เข้ามาว่าพิกัดไหนร้านไหนอร่อยร้านไหนเด็ดนะคะบอกเราได้เราจะได้ตามไปกินได้ถูกเนาะ
ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
เอาเลยพี่
ยังไง
เอามาไปทางนู้นก่อน
เอียงซ้ายก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาเริ่มนะ
หนึ่งสองสาม
เริ่ม
แล้วก็เอียงเข้าไปตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับสองดาราหนุ่ม
สวัสดีครับผมน็อตนัทครับโน่ครับ
เดี๋ยวซีรีส์ที่เขาจะเล่นน่ะกำลัง on เนี่ยโปรโมทนิดนึง
ผมโน่รับบทเป็นบีบอมในซีรีส์นิติแมนแฟนวิศวะครับ on air ช่องวัน
รับบทเช่ครับ
เรื่องเดียวกัน
อ๋อเรื่องเดียวกัน
จะ on air ประมาณเมื่อไหร่คะ
กลางปีพฤษภาคม
น้องคนนี้เป็นลูกครึ่งเวียดนามลาวด้วยสอนภาษาเวียดนามสักหน่อยได้ไหมคะ
Anh yêu em
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรอ่ะ
I love you
ไม่ได้บอกนะเขาแค่บอกเฉยๆว่ามันแปลว่าอะไร
อยากบอกบ้างไหม
บอกแทนเราครับ
ผมว่ากินกันเองไปกลับบ้าน
เกลไปค่ะ